วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
แป๊บเดียว
อ่ะพี่รถขา
ค่ะ
ใกล้และใกล้จะ
ใกล้แล้ว
ได้เห็นเบบีละ
เร็วมากค่ะคือตอนแพ้ท้องอะชีวิตดูนานมาก
อืม
ตอนนั้นคือทรมานไง
อืม
3-4 เดือนแรกนี่คือแบบกว่าจะผ่านไปได้รู้สึกว่ามันแบบนานแล้วพอมันมาไตรมาสสองพอผ่านเดือนที่สี่ไปพอเข้าห้าหกเอ้ยอันนี้เร็วแฮะ
อือหือ
7 8 9นี่มันพูดถึง fast speed มากเลยอะคือแบบตอนนี้เลยดูเหมือนแบบทุกอย่างมันดูแบบอีกนิดเดียวเอง
เห็นว่าก่อนหน้านี้แบบกินอะไรไม่ได้เพราะแพ้หนักมาก
แพ้ท้องหนักมากค่ะแต่แพ้แบบไม่ใช่กินไม่ได้นะต้องกิน
อืม อ่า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 
แบบกินแต่อาเจียนนะคะ
อือหือ
แต่ก็ต้องกินถ้าไม่กินมันอาเจียนมากกว่าไม่กินทรมานกว่าแต่ว่าเวลามันกินมันกลายเป็นเหมือนแบบ มันจะกินเป็นวันหนึ่งจากปกติคนเรากิน3 มื้ออันนี้กิน7 มื้ออะไรอย่างเงี้ยแรกๆค่ะ
อืม
พอมันผ่านพ้นช่วงเวลานั้นก็เออมันจะรู้เลยว่ามหัศจรรย์ของร่างกายมนุษย์ผู้หญิงจริงๆที่แบบ พอวันหนึ่งที่มันจะหายแพ้มันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะอยู่ดีๆมันก็หาย
อืม เออ
แล้วก็แบบเออโลกสดใสจังเลยอย่างเงี้ยก็อยากออกไปเที่ยวข้างนอกได้แล้วอู้กินกินก็
กินอะไรก็อร่อย
happy แล้วออกไปข้างนอกก็ไม่เวียนหัวไม่มีอารมณ์แบบ ทรมานเหมือนตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนตอนที่ไปเที่ยวนั่นคือเราหายดีแล้วถูกไหมถึงไปได้ใช่ไหม
หายแล้วหายแล้วเลย หายแล้วเลยถึงไปได้ค่ะไปประมาณเดือนหก
เออ อืม
เดือนที่แบบว่าท้องตอน6 เดือน เพราะว่าหายตอนสี่จำได้เลยหายตอน16 week เป๊ะเลย
เออ
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ มันจะหายตอนประมาณแบบ3 week ไปแล้วไอ้3 เดือนไปแล้วเราก็จะเข้าใจว่า3 เดือนไปแล้วสำหรับผู้หญิงเราจะนับเป็น12 week
อ่า
12 week คงหายไม่เห็นหายเลย peak สุดตอน13ด้วยอะ
เออ
week 13นี่คือเข้าโรงพยาบาลไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
บางคนนี่เขาแบบคุณสามีจะแพ้แทนไหมคะ
ไม่เห็นเป็นเลย <laughs> บางคนบอกว่ารถเมล์รถเมล์แอบข้ามแอบข้ามคุณสามี
เออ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 
ไม่ช่วยอะไรแล้วเพราะแพ้ไปแล้วเราอ่ะมันแพ้ไปแล้วยังไงมันก็ไม่หายแล้วแหละอันเนี้ย
อือฮะเออแต่ตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้ว
ดีแล้วตอนนี้ดีแล้ว happy ไปไหนมาไหนได้สะดวกกินข้าวได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อย่างเหมือนแบบบางคนก็แบบเนี่ยพอใกล้ช่วงแบบจะคลอดอย่างเงี้ย ความแบบเป็นคุณแม่มันจะมีสูงมากของเราจะยังไงบ้างพี่รถ
อืม ไม่รู้เลยอะหลายคนก็จะเล่าว่าฮอร์โมนมันมีความเปลี่ยนแปลงมันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเรายังเหมือนเดิมนะหมายถึงว่าร่างกายอะ
อือหือ อืม
แค่มันจะมีความแบบแน่นๆท้องเยอะขึ้นมีความหน่วงๆ แต่หมายถึงฮอร์โมนอื่นๆเราว่าช่วงแรกๆที่แพ้ฮอร์โมนหนักกว่า ช่วงแรกที่ท้องเลยอะค่ะมันจะรู้ได้เพราะว่าแบบ ปากลอกหน้าลอกแบบฮอร์โมนทุกอย่างมันแบบมันผิดปกติจากสิ่งที่เคยเป็นเลยอะแต่ตอนนี้มันก็รู้สึกเหมือนมันเป็น
อือหือ อืม
ได้
อืม
แต่ตอนนี้ก็จะรู้สึกเหมือนว่ามันก็ดูเป็นปกติ
อ่าฮะอืมเหมือนแบบพอคุณสมันเริ่มจะมีอาการแบบเขาเรียก
อืม ตื่นเต้นอะไอตื่นเต้น
มา มาล่าฟูอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบบางคนก่อนคลอดก็มีหลังคลอดก็มีเออ
มีก่อนคลอดด้วยเหรอคะ ไม่เป็นนะยังก่อนคลอดเป็นยังไงอุ้ยตายแล้วมีก่อนคลอดด้วยเหรอหลายคนอาจจะกังวล
นอยๆอะไรอย่างงี้เป็นไหม
กำลังจะพูดเลยว่าเป็นความแบบเหมือนกังวลมากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็น feel เหมือนแบบ เราจะเลี้ยงยังไงเราจะเลี้ยงลูกแบบไหนดีเราเตรียมของครบหรือยังแล้วเราจะนู่นจะนี่เหมือนว่ามันอาจจะมีความกังวลเพราะหลังๆอ่ะ
เป็นเพราะว่าเรากำลังแบบ happy ที่แบบอุ้ยซื้อของมันใกล้แล้วไงเนาะเออเป็นแบบตื่นเต้นที่ต้องมาช้อปปิ้งของอะไรอย่างงี้เราไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรอย่างอื่นนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ จริงของรถเมล์น่าจะเป็นเวอร์ชั่นนั้นเพราะว่ามันจะแบบรู้สึกเหมือนมันก็จะเพลินๆน่ะว่าแบบเอ๊ะเราไปนู่นหรือยังเราไปนี่หรือยังเฮ้ยเราจะต้องไปเที่ยวนะเพราะเดี๋ยวน้องคลอดแล้วเราจะไม่ได้ไปมันจะมีอารมณ์อย่างนั้นอยู่อะค่ะเลยไม่รู้ว่าแบบเวลาคลอดแล้วจะแบบเป็น รูเหมือนที่คนอื่นพูดหรือเปล่าเพราะบางคนน่ะก็จะมีคนบอกว่าถ้ารู้สึกว่ามันหนักมากช่วงคลอดแล้ว
อืม
ให้แบบ แยกออกไปเลยไปแบบอยู่เองก่อนมีเวลาส่วนตัวของตัวเองบ้างบางคนมันดาวมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนแนะนำมาแบบหลายๆรูปแบบอะค่ะก็เนี่ยค่ะ <laughs> อย่างหนูว่าหนูถามจากคนอื่นทั้งนั้นเลยเพราะว่าจริงๆจะบอกว่า รุ่นสมัยตอนคุณพ่อคุณแม่เราอะเขาก็จะเลี้ยงอีกแบบหนึ่งเนาะมันไม่ได้แบบมีแบบ วิวัฒนาการหรืออะไรเหมือนทุกวันนี้แม้กระทั่งเครื่องปั๊มนมเอยอุปกรณ์ต่างๆมันไม่ได้แบบไฮเทคอย่างทุกวันนี้ทุกวันนี้มันกลายเป็นหูย อุปกรณ์ตัวนั้นตัวนี้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มันเยอะจนเราบางทีเราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรหรือใช้อะไรบ้างที่จำเป็นเงี้ยก็ถามจากเพื่อนที่แบบ เป็นแม่แม่แล้วเหมือนกันที่เพิ่งมีลูกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาเจอสมาคมแม่อ๋อเพิ่งเข้าใจวันนี้อ๋อสมาคมแม่เป็นแบบเนี้ยเจอทุกครั้งก็จะแบบเนี่ยลูกพี่เป็นแบบนี้แล้วพี่ใช้อันนี้ดีนะหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ กลายเป็นมีเพื่อนใหม่ๆเยอะขึ้น อืม
ไอ้นี่8 เดือนแล้วก็เดือนหน้าแล้ว
เดือนหน้าค่ะรถเมล์คลอดธันวากลางเดือนโดยประมาณนะคะต้องดูว่าน้องเขาจะอยากมาเร็วมาช้ากว่านั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือกำหนดไว้แล้วใช่ไหมวัน
คือจริงๆรถเมล์ผ่าคลอดค่ะเพราะว่าต้องผ่าคลอดเพราะว่าเคยผ่าตัดมดลูกมาก่อนหน้านี้แล้วคุณหมอเขาไม่ได้อยากให้มดลูกมันบีบตัวแบบตามธรรมชาติอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะต้องแบบกำหนดวันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องไปดูใกล้ๆอีกทีว่าแบบพอ38วีคตาม process ที่หมอบอกว่าโอเคระยะนี้คือน้องโอเคแล้วแข็งแรงดีพร้อมคลอด แล้วน้องเขาโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเช็คเป็นระยะระยะช่วงธันวาอีกที
อันนี้ก็ check up อยู่ตลอดใช่ไหม
ตอนนี้ก็เช็คตลอดค่ะเดือนหนึ่งไปครั้งเริ่มนัดถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ฮะอืม
อืม